นี่พี่น้องกำลังสิขึ้นเครื่องแล้ว <laughs> โอ้สะพอแหละได้ยินอะนี่ เจ๊ไก่มาแล้ว รอขึ้นเครื่อง รอสาวน้ำด่วนพี่มานะ มาถ่ายรูปก่อนตี หาหน้ามาก่อนนะ เข้าไป โอ้เขาฝึกกันเนี่ย โอ้ยมันหยอดเสียง ป๊าด ต้องซัมซุง เอส ยี่สิบสี่ เอาตาเข้าแล้วล่ะ
เตรียมพร้อมแล้ววันนี้ตื่นเต้นแล้ว
ต้องซื้อซัมซุงแล้วล่ะ
มันคือดีตัวเนี้ย
สวัสดีค่ะ เอาว่าท่านสวัสดี สวัสดีค่ะ
ได้แล้วพี่น้อง
เรากำลังจะไปญี่ปุ่นกันนะคะ
ไปญี่ปุ่นกันเลยนะคะ
<laughs> เราจะไปต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิ
ลงดอนเมือง
เอามันก็นั่งรถบัสไปไง ซิตี้บัสน่ะ
เนี่ย
ซ้ำเหรอ
อืม วันนี้ลางานนะคะ เพราะว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนหนึ่งวัน บินไปแล้วก็บินกลับ
กูขึ้นแหล่แท้ กล่องเราจังสิล่ะ
หายใจวะเนาะเนาะนี่เนาะ
สาวรำด่วน เป็นไดมานะ
มีชีวิตตัวนี้
ตื่นเต้นมากแล้วก็
ฟันไปว่านี่
ทั้งตื่นเต้นทั้งอยากทั้ง
<laughs> อืม จะได้ขึ้นเครื่องบินแล้ว มันมีลำใหญ่กว่าอีกเลย เอ สามแปดศูนย์น่ะบักใหญ่เลย
เสียงปนังขนาด
ซ้ำ ซ้ำสองลำต่อกัน
ตัวไหนอ่ะตัว อะไร เอมิเรตเหรอ
เออ เอมิเรต
เต้นตื่นใจ
ของไทยก็มีแต่ว่ามันยกเลิกไปแล้ว เขาฝึกบิน
เครื่องบินอันนี้ขึ้นหลาย
จั่ว เป็นตะมวนเนาะขับเครื่องบินเนี่ย
กระเป๋าว่าเดี๋ยวคือไกล
เนี่ยเอาเอาไปใส่
กระเป๋าว่างหันมันก็หลายไปของของเขาไม่ได้ลากดิ
ใส่แล้วในกระเป๋า
เอา
ไม่บอกว่าโมเมนอาจจะ
เอาไปไว้ใส่กระเป๋านั่นน่ะ
อาจจะเอาไปไว้ใต้ เขาจะไปกระเป๋าอยู่ใส่นอกแบบ
เอาสิไปเอาใส่แล้วในกระเป๋าพะนะ
<laughs>
ที่จะเลยละบาดนี้
ตามหากระเป๋าอีกแล้ว
เอ๊ะกระเป๋าไปไว้ใส่
ตอนนี้คืออยากนอนแฮง
อ่านอ่านอ่าน
อย่ามาถ่ายแต่หน้าเจ้าของคักแน่แท้
เดี๋ยวไป ไปถึงที่นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะ
เออ ไป เตรียมตัวเข้าเครื่องบัดนี้
คือหัวจักแต่ละคือหัวจักข้างแต่
เอามันก็เป็นทางเดียวเนาะ สิไปทางใดซั้น
สิมุดเขา
สายการบินนะครับนกแอร์นะคะ
สิมุดเขาทอกับมุดเขาอะไร
ใช่ไหม
นกเอี้ยงโม้ง
พี่ สิมุดเขาทอกับมุดเขาอะไรพี่
สายการบินนกเอี้ยงโม้ง
จึงแม้อยากนั่งอันเอนะแม่เอเชียนะแม่
แอร์เอเชีย
ไอ้ขี้อย่างไอ้ขี้ยุ
แม่นั่งมาเบิดแล้ว
อะไรอันนี้เลย
ไอ้ขี้ยุปีก
ไทยสมายล์ นกแอร์
ยุปีกบ่
ไลออนแอร์เอเชีย
เอเอเชียเป็นอะไรที่อยากนั่งมาก
เวียดเจ็ต
ขี้ยุปีกกูเนี่ยปีกเครื่องบิน
เหลือบางกอกบ่ทันได้นั่ง
นกกระแตเลยนะแม่
นกอะฮะ
นกกระแต
มันก็ลืมบินแล้ววันนี้เนาะนี่เตรียมถุงไป
ยังบ่เขาเครื่องเลย
เตรียมถุงลอยไป
ตื่นเต้นเลย
ลำดวนมานี่ เตรียมถุงไป
บ่ไปนอน
มา
อู้
แน่ใจตัว
เป็นไดลำใหญ่บ่
ใช่
แต่ข้างในแคบแคบเดะ ข้าง
พื้นที่นั่งมันหลายเนาะ
ข้างในแคบ ไปแล้วค่ะ
ไปเลย
ไปถึงเวลาแล้วจะโบยบินแล้วนะคะ
เจอกันอีกทีที่ดอนเมือง
ครั้งแรกของสาวลำดวนและน้องมะนาว
เดี๋ยวจะรายงานนะครับมันมีอะไรจะ
โอ๊ย เว้าผิด เจอกันอีกทีที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ
เราจะไปต่ออยู่อนคร
สิไปยัง สิไปยังสิไปกินก๋วยเตี๋ยวติ
แม่น ไป บ่ ไปกิน รามยอนแล้วก็บินกลับ
กลับมา แล้วกลับมา
แม่น ไปเบิ่งดอกซากุระกับหิมะแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับ
ช่วงนี้แว่นบอก
จัก
เครื่องดีเลยพี่น้องเอ้ยปกติเอาแล้ว
แม่น ปกติฮอดแล้ว
ปกติฮอดแล้วปกติเราบิน อ่าสิบเอ็ดโมงแม่นบ่
ปานนี้เกือบฮอด บ่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ
สิบเอ็ดโมงห้าสิบตอนนี้เที่ยงกว่า
เที่ยงกว่า
เครื่องดีเลยพี่น้อง
เข้ากระเป๋ามาเห็นว่าเนาะ
ก่อนสิขึ้น
เอาไปไว้ใส่กระเป๋า
ก่อนสิขึ้นเขาให้เคาะประตูเครื่องบินเดะ
เป็นหยัง
เอ้า ก็เคาะ
สัญญาณ
เออ
เอาไปไว้ใส่ขึ้นโหลดกระเป๋าไว้ ตามหากระเป๋าเลยแต่ว่าสิไปกินใส่เนาะ
ว่าเขาสิรู้จักของเขา
เป็นสิบ่ได้เป็นนำบ่พี่กับนราธิวาสบ่พี่ หายใจว่าพี่
มีอะไรที่เด็กเขาไปอยู่ครับ คนขึ้นมาสัมผัสให้ใจแบบนี้ครับ
เอ้า ส่ำ <laughs> ต่อคลิปติ
ทัชแมนครับ
อย่าลืมเคาะประตูเด้อ
เป็นบอเป็นอย่าง
เอ้า เขาให้เคาะประตูนำ
อยู่ที่ห้องวินาที
อย่าหล่อร้ายก่อนนะเคยมา
แทงคอประตูไป
มันบ่เคาะด้วยน่ะ
แทงคอประตู ต้องเป็นห้อยคอเป็นแม่นแม่นบอก
เออเคาะเขาให้เคาะนะเห็นบ่รอยมือเต็มอยู่นะ
พอแล้ว
เคาะดี เดี๋ยวตัดคลิป ไปอีก ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดโอ้ของเราข้างในของมานะข้างหลัง โทษนะคะ มานะมานะนี่ข้างหลังนี่ ของเธออยู่ข้างในแหม
ข้างในมีบอก
แม่น
อืม
ใจดีใจดีใจไม่จะได้บินแล้ว
พอพอภาคถูกขายทำตะเวียงตะเวียง
มานานมากขนาดพี่
อันนี้คาดตั้งไหนนี่
จะฟาวเดี๋ยวก็จะสอน
รัดเลย เอาแหย่ใส่
มันคือหันบอกว่า
ตื่นเต้นเลยพี่น้อง
เอาแหย่ใส่นั่นล่ะ
พร้อมจะบินแล้วพร้อมจะบินแล้ว
แล้วก็ดึงปลาย ดึง เออ
คือคือเอาเข็มขัดรถหันแหม่
แน่นไป โอเค
ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้จะมีสักก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอาครูไก่ครบแล้วอ้ายทันครบ ฮะ เอาปิดให้หยังเขาบ่ให้ปิด
เรียนอยู่บ่
เออ
จะพาไป วันนี้เราก็จะพาเราจะเป็นล้อ
ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่
นางปีกพี่น้อง
เดี๋ยวเจอกันอีกทีบนท้องฟ้านะครับ
เปิดบนเครื่องบินไปเลยบ่
เดี๋ยวเจอกันอีกทีบนท้องฟ้า
แพงเปิดบนเครื่องบิน
บ่เปิดก็ได้ เดี๋ยวมันตัดเอง
ก็เปิดก็ได้แหมมันจะมันจะตัดเองแหมว่าเน็ตมันสัญญาณมันบ่ถึงตอนใด
ไม่ได้
ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ